สิ่งที่ผมพยายามบอกพวกท่านเนี่ย บอกว่าจากวัฒนธรรมค่านิยมประเพณีของคนบอกไงครับเรื่องครอบครัวคนอื่นอย่ายุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่นอย่ายุ่งกฎหมายยังที่เปลี่ยนใหม่ครับ กำหนดให้เป็น หน้าที่ สิทธิ์และหน้าที่มีสิทธิ์และหน้าที่เห็นไหม สิทธิ์คืออะไรครับเมียถูกซ้อมเมียมีสิทธิ์ครับ คนทั่วไปที่เห็น มีหน้าที่ จากเดิมธุระไม่ใช่เปลี่ยนแล้วครับ เขาบอกเรื่องครอบครัวก็ไม่เกี่ยวบอกเกี่ยวที่ว่าทำไมเกี่ยวล่ะก็กฎหมายบังคับให้กูมีหน้าที่นะโทษนะเป็นภาษาวัยรุ่นนิดนึง ก็มีหน้าที่ไงหน้าที่อะไรหน้าที่แจ้งไง คำว่าแจ้งในที่นี้อย่าเข้าใจผิดนะครับ คำว่าแจ้งตามกฎหมายนี้ไม่ใช่เป็นคำร้องทุกข์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ไม่ใช่เป็นคำร้องทุกข์ครับ เป็นการแจ้งตามหน้าที่ตามแบบนี้ ไม่ถือเป็นคำร้องทุกข์ ถ้าแจ้งไปแล้วจะมีการร้องทุกข์ต้องไปทำคำร้องทุกข์อีกครั้งหนึ่ง เป็นการแจ้งตามหน้าที่ อย่าใจสับสนนะ ผู้ที่ถูกกระทำ มีสิทธิ์แจ้ง ผู้ที่พบเห็นประชาชนคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นตำรวจอำเภอครูพบเห็นรู้ว่าพ่อแม่ทารุณลูกมีหน้าที่แจ้ง มีหน้าที่แจ้งงั้น โรงพยาบาล ศูนย์ทีอย่าถามความสมัครใจการแจ้งในนี้ไม่จำเป็นต้องถามความสมัครใจครับ เป็นการแจ้งตามหน้าที่ ส่วนกระบวนการต่อเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ต่อไปจะดำเนินการแจ้ง พบเห็นผู้ที่ทราบครู อยู่โรงเรียนลูกเด็กซึมครูทราบ แจ้งแจ้งด้วยวาจาหนังสือหรือทางโทรศัพท์ นี่คือกฎหมายนะ นี่คือกฎหมายที่เขียนเอาไว้ในสมัยฉบับนี้ พอมีกฎหมายปั๊บกลัวเราจะไม่รู้ครับก็พยายามเขียนระเบียบตามอีกว่ารายละเอียดมีใครบ้างต้องเจอบ้างเนี่ยก็เขียนเลยครับระเบียบมาอีกแล้ว แพทย์พยาบาลนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์เจ้าที่สาธารณสุขเห็นไหมครับ พยาบาลครูนายจ้างนี่กระทรวงแรงงานบอกโอ้นี่เป็นหน้าที่เราอีกแล้วเหรอนี่นายจ้างนายจ้าง มีหน้าที่ดูแลผู้ถูก ที่เป็นสิทธิลูกจ้างจะต้องแจ้งหรือรายงานต่อเจ้าที่โดยมิชักช้าโอ้กระทรวงแรงงานบอกโอ้เราก็เกี่ยวข้องได้เหมือนกันนะเนี่ย ทำไมเราไม่รู้อ่ะ ก็ไม่ได้มานั่งฟังไงถ้านั่งฟังจะรู้อ๋อนี่มันมีหน้าที่ให้เราเป็นเนี่ยนายจ้างคุณต้องกำกับดูแลด้วยว่านายจ้างดูแลยังไงบ้าง ไปตบตีกันในโรงงานนายจ้างทำไงครับเนี่ย โรงงานมีเยอะแยะครับที่เกิด มีการทำความรุนแรงในครอบครัวกัน เยอะแยะครับในโรงงานในสถานประกอบการนายจ้างมีหน้าที่ต้องแจ้ง เห็นไหมความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายกับหน้าที่มันเชื่อมโยงกันได้ไหมเห็นอะไรยัง ความเชื่อมโยงกัน นี่เป็นระเบียบนะ เขาบอกว่าถ้าแจ้งแล้วจะถูกด่าไหมเขาจะมาไล่เบี้ยทีหลังไหมพอผัวเมียก็ดีกันแล้วจะถูกอะไรปากบอกนี่กฎหมายคุ้มครองนะทั้งแพ่งอาญาแล้วก็ในทาง ปกครองทั้งแพ่งอาญาแล้วก็ในทางปกครอง ผมจะไปแจ้งใครอ่ะ ใครจะรับงานต่อจากผมล่ะ ต้องบอกต่อ นี่ไง หนึ่งบุคคลที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.แต่งตั้งโอ้ยบอกทั้งจังหวัดมีแค่5 คน ดูแลไหวไหมไม่ไหวกฎหมายบอกนี่ไงพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอ้าวเอ๊ะใครบ้างอะเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นไหมครับ เป็น ถ้าฝ่ายปกครองต้องกลับไปกระชับเลยเฮ้ยหน้าที่พวกคุณนะเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะครับปลัดอำเภอนายอำเภอปลัดจังหวัดผู้ว่าเป็นไหมครับเป็น ตำรวจตั้งแต่พลตำรวจขึ้นไปเป็นไหมครับเป็นนี่คือหน้าที่ คุณเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้แล้ว ผมไม่รู้ว่าผมไม่มีหน้าที่ ไม่ได้แล้วนี่คือกฎหมายกฎหมายบังคับถ้าใครไม่ทำถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ งั้นเวลาแจ้งเห็นตำรวจเดินมาหมู ช่วยหน่อยผัวเมียทะเลาะกันหมูบอกธุระไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวแล้วครอบครัวบอกไม่ได้หมูนี่เป็นอะไรครับ พนักงานเจ้าหน้าที่นะถ้าไม่ทำละเว้นเดี๋ยวจะไปแจ้ง ดำเนินคดีกับตำรวจฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ผัวเมียทะเลาะกันในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ไปดูที่มันจะตีกันตายอยู่ในบ้านเลยนะผู้ใหญ่บอกไม่เกี่ยวเรื่องผัวเมียผมไม่เกี่ยวบอกผู้ใหญ่เป็นพนักงานที่นั้นจำไว้นะครับใครที่มาจากฝ่ายปกครอง ท่านต้องไปกำชับนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันให้รู้จักบทบาทตามกฎหมายฉบับนี้ด้วยว่าคุณเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ จำไว้นะนี่คือหลักเกณฑ์นะ อำนาจหน้าที่ท่านดูครับ แค่พลตำรวจนะแค่ผู้ใหญ่บ้านนะผัวเมียตีกันที่ไหนเข้าระงับเหตุได้ ตีกันในบ้านเขาคุณเข้าบ้านเขาได้ครับ เป็นอำนาจพิเศษเป็นพลตำรวจผัวเมีย ตีกันพ่อแม่ตีลูก พลตำรวจนะครับเข้าบ้านใครก็ได้ไม่ผิดฐานบุกรุกเพราะกฎหมายให้อำนาจครับ มีอำนาจเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องไปขอหมายศาลครับ เพียงแสดงตัวนี่ฉันเป็นตำรวจเป็นพนักงานฝ่ายปกครองเข้าไปห้ามได้แล้วแยกตัวออกมาไปรักษาส่งตัวส่วนจะดำเนินคดีหรือไม่เป็นอีกกรณีหนึ่ง อำนาจใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ยดู งั้นเวลาเราได้ยินเสียงผัวเมียใครตีกันข้างบ้านเขาแจ้งผู้ใหญ่แจ้งพลตำรวจคุณสามารถเข้าไประงับเหตุได้ไปซักถามได้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วแยกจากกันได้ โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายฉบับนี้ ดังนั้นผู้ใหญ่บ้านกำนันทำได้ไหมครับว่าทำอย่างไรที่ในตำบลเนี่ยจะให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเข้ามาเป็นเครือข่ายได้รู้จักหน้าที่ของตัวเองเนี่ย ว่าถ้าเกิดเรื่องเราทำไงหรือแม้แต่ประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านตำบลได้ไหมครับว่าถ้าเมีย ถูกทำร้ายหรือใครทำร้ายในครอบครัวเนี่ยให้มาแจ้งต่อผู้ใหญ่บ้านกำนันซึ่งเป็นพนักงานเจ้าที่ได้เราจะทำหน้าที่ปกป้องท่านเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างท่านขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านตำบลนั่นก็ได้ จากธุระไม่ใช่ท่านเตรียมตัวเลยนั่นคือหลักเกณฑ์ที่กฎหมายทำให้ว่านี่คือพนักงานเจ้าที่นะรู้แล้วเจ้าที่คือใครตามพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความในครอบครัวพอผมเมียตีกันปั๊บเรายุ่งทุกเรื่อง <laughs> พ่อบอกอะไรครับนี่คืออะไรครับหน้าที่ไม่ใช่ธุระไม่ใช่แล้วกลายเป็นอะไรครับถ้าเห็นผมเมียตีกันเราบอกว่าเราจะเสือใส่กอเลย <laughs> ทุกเรื่องเลยเพราะอะไรครับนี่หน้าที่มันเขียนไว้ในกฎหมายถ้าใครด่าเราเราบอกเฮ้ยอย่าด่านะนี่เราทำหน้าที่ของอะไรครับ พลเมืองดีแล้วเป็นหน้าที่ที่กฎหมายบังคับไว้ว่าพบเห็นต้องแจ้งต่อใคร